สวัสดียามเย็นครับผม ไม่ได้ออกไปไหนเลยครับผมวันหยุด ฝนตกครับ วันนี้ก็เลยออกมา ดูบรรยากาศหลังฝนตก ลมเย็นๆจะหนาวเลยครับพามาดูต้นซากุระครับ กำลังจะเออ ดอกดอกเลยละกำลังจะบานครับผม ฟ้าก็ครึมๆอยู่ครับตอนนี้ ฟ้าครึม คือยังจะตกอีกเหรอหรือยังไงดูครับ อากาศก็ เย็นๆครับ ค่ำแล้วห้าโมงกว่าจะหกโมงแล้วครับผม ต้นซากุระก็ทางหลังนี่แหละครับ หลายต้นเลย หลังก็นี่ แม่นหมดเลยครับผม ยามมันออกมาโอ้ยอย่างงาม ถึงนั้นก็จะถ่ายให้ดูอีกครับผม รอดูนะครับเนาะ อันนี้ก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูยามเย็นครับมันเป็นยังไง ชมไปด้วยกันเลยครับผม อาจจะไม่เห็นเนาะครับมันมืด <laughs> น่าจะย้อนแสงหรือยังไงไม่น่าจะย้อนแสงนะ มันมืดเนาะครับเนาะ มองไม่ค่อยเห็น พยายามออกมาแล้วโอ้ดอกงามครับครับ ดูไกลๆครับว่ามัน หลายต้นไหม จริงๆก็ทำงานครับผ่านทุกวันแหละครับ ตอนยามมันดอกมันบานโอ้งาม เอาครับผมคลิปนี้เท่านี้เนาะครับพาดูบรรยากาศยามเย็น เท่านี้แหละครับผม ตอนนี้ลงมาไกลๆให้ดูครับอยู่บนหัวนี่ ดอกซากุระครับ คลิปนี้เท่านี้นะครับเนาะเจอกันคลิปต่อไปครับผม ไปแล้วครับ บรรยากาศมันหนาวหนาวครับ เย็นจนหนาว เจอกันคลิปต่อไปครับ